สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้เรามาอัปเดตการแข่งขันของทางฟากฝั่งอเมริกากันบ้างนะคะ ก็มีการรับตัวนักกีฬาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสัปดาห์แรกนะคะ วันนี้เราจะมาดูรายชื่อนักกีฬากันค่ะเนี่ยค่ะ Draft Result Week 1 นะคะ Team of 2025 AU Pro Volleyball นะคะ Championship นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตอนนี้ได้มาทั้งหมด 4 ทีมแล้วค่ะสำหรับทีมของ Abercrombie นะคะ ก็จะได้เป็นทีมสีทองค่ะ นักกีฬาที่อยู่ในทีมนี้นะคะ ก็จะประกอบไปด้วย Brittany Abercrombie ค่ะ ซึ่งเขาเป็น ผู้ที่เลือกสมาชิกมาร่วมทีมนะคะทุกคนเนี่ยค่ะ อยู่ในตำแหน่ง OP Opposite นะคะ หรือ B หลังนั่นเองค่ะ Alexa Gray นะคะ อยู่ในตำแหน่งหัวเสา Molly McCage นะคะ อยู่ในตำแหน่ง Middle Block ค่ะ หลายๆ คนน่าจะจำมอลลี่แมคเคชได้นะคะ เป็นนักกีฬาที่เข้าขากันมากๆกับเจเจ นุศราต้อมคำนะคะ ในช่วงที่เจเจไปเล่นอยู่ที่ AU Pro นั่นเองค่ะ คนต่อมาก็คือแคลร์นะคะ อยู่ในตำแหน่งหัวเสาค่ะ เอมิลี่ middle blocker ค่ะ ซิดนีย์ฮิลลี่นะคะ setter ค่ะ บรูคนูนวิลเลอร์นะคะ หัวเสาค่ะ จัสตินวองนะคะ libero ค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็โกซิงเกอร์นะคะ middle block ค่ะ ถ้าอ่านออกเสียงผิดต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคนเฮดี้นะคะคาสโนวานะคะ อยู่ในตำแหน่ง B หลังค่ะ แล้วก็ได้บลอสซัมนะคะ มาเป็นผู้เล่นที่อยู่ในตำแหน่ง setter ค่ะ ทีมต่อมานะคะคือทีมสีส้มค่ะ เป็นทีมของเดลาครูสนะคะ ประกอบไปด้วยนะคะเดลาครูสนะคะ อยู่ในตำแหน่งหัวเสาค่ะ แล้วก็เดนนี่ดรูนะคะ หัวเสาเช่นเดียวกันแคทเบลนะคะ อยู่ในตำแหน่งบีหลังค่ะ แล้วก็แฮนค็อกนะคะแฮนคุกนะคะ setter ค่ะ เทเลอร์นะคะ MB แมคเคนนานะคะ MB ค่ะสกายล่าฟิลบีหลังค่ะ มาลี่นะคะ setter ค่ะ แมดดี้นะคะ อยู่ในตำแหน่งหัวเสา แล้วก็ปียนุชแป้นน้อยเนี่ยค่ะ อยู่ในทีมของเดลาครูสนะคะ อยู่ในทีมยานแม่นั่นเองค่ะ เป็นลิเบโรค่ะ แล้วก็ แอนนาเคนะคะ อยู่ในตำแหน่ง middle block ค่ะ เรามาดูทีมอื่นกันบ้างนะคะ ทีมนี้นะคะก็จะเป็นทีมของ มาดี้นะคะคิงดองริเซลนะคะ อยู่ในตำแหน่ง หัวเสาค่ะ นาตาเลีย หัวเสาค่ะ เซเรนาเกรย์ middle block ชมพู่พรพรรณเกิดปราดนะคะ setter ค่ะ ชมพู่อยู่ในตำแหน่งอยู่ในทีมนี้นะ แล้วก็โซเฟีย ฟิชเชอร์นะคะ middle block ค่ะ เทมินะคะบีหลังค่ะ โคจิมะลิเบโรโอ้โหมาจากญี่ปุ่นนะคะนานามิโคจิมะค่ะ แล้วก็ middle block นะคะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไรนะทุกคนต้องขออภัยจริงๆในตำแหน่งบีหลังนะคะนี่ค่ะ แล้วก็เซตเตอร์อีกคนหนึ่งนะคะมาดิบัคค่ะ แล้วคนนี้ก็คือ OP นะคะ ต่อมานะคะทีมเฮนค่ะ แน่นอนคนแรกนะคะก็คือมอร์แกนเฮนส์ค่ะ จอร์แดนทอมสันนะคะอยู่ในตำแหน่งบีหลัง มอร์แกนเฮนส์อยู่ในตำแหน่งลิเบโรนะ จอร์แดนอยู่ในตำแหน่งบีหลังนะคะแคลร์หัวเสาค่ะ โทริดิกสันนะคะ MB คาเฟ่นะคะ MB นาตาเลียเซตเตอร์ค่ะคูเปอร์หัวเสา ซาร่าพาสันหัวเสา เบลล่า middle block ค่ะ เกรแฮมเซตเตอร์ค่ะ แล้วก็เทสซ่านะคะกราฟนะคะอยู่ในตำแหน่งบีหลังค่ะ ได้รายชื่อกันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะการแข่งขันจะเริ่มต้นในวันที่3ค่ะทุกคนเขาบอกว่าวันที่3นะวันนี้วันอังคารวันที่1นะคะพรุ่งนี้วันพุธวันที่4ก็จะเริ่มต้นแข่งขันในวันศุกร์นะคะวันศุกร์ที่3นะ นี่ค่ะก็จะเป็นทีมของริเซลนะคะจะเจอกันกับทีมของเดลาครูสค่ะ โอ้ถ้าเราไปดูในรายละเอียดนะทุกคน อะไรกันนี่ ทีมของริเซลนะคะซึ่งมีชมพู่พรพรรณเกิดปราดเป็นเซตเตอร์นะคะเจอกันกับทีมของเดลาครูส นี่ค่ะทีมเดลาครูสนะคะ มีปิยนุชแป้นน้อยเป็นลิเบโร่ค่ะจะเป็นการเดือนศึกของสาวไทยนี่คือศึกแรกนะคะ นี่คือศึกแรกนะก็จะมาเจอกันแล้วนะคะโอ้โหเดือดดาลมากๆนี่คือการเจอกันของทีมสาวไทยนะทุกคนได้มาแล้วค่ะ แต่ละทีมนะคะได้มาแล้วนะคะ ค่ะแล้วต่ายก็มาเจอข้อมูลนะคะจากเพจแฟนคลับกีฬาไทยนะคะเขาบอกว่ารอชมได้เลยสำหรับทีมของสองสาวไทยนะคะนั่นก็คือทีมของน้องแป้นปิยนุชแป้นน้อยกับทีมของชมพู่พรพรรณเกิดปราดนั่นเองนะคะชมพู่นั้นอยู่ทีมสีฟ้านะคะของริเซลคิงดอนนะคะส่วนพี่แป้นปิยนุชแป้นน้อยนะคะอยู่ในทีมสีส้มนะคะเดลาครูซค่ะ ก็จะทำการแข่งขันกันนะคะวันที่3ตุลาคมนะถ้าเป็นเวลาของไทยบ้านเราเนี่ยก็จะเป็นเวลา 5:30 ก็นับเป็นว่า 5:30 นั้นเป็นเช้าวันที่4นะคะทุกคนเช้ามืดเลยนะจะมีการแข่งขันเกมแรกนั่นเองค่ะนี่แหละค่ะ นี่นะ ทีมแรกนะคะจะทำการแข่งขันนะนี่ตามเวลาของประเทศไทยก็คือ ตีห้าครึ่ง นะคะ ตีห้าครึ่ง ทีมสีฟ้าเจอกันกับทีมสีส้มชมพู่อยู่ในทีมสีฟ้า ปิยนุชแป้นน้อยอยู่ในทีมสีส้มนะคะแล้วก็วันเดียวกัน 8 โมงตรงค่ะบริทานี อเบอร์คอมบี้ทีมสีทองนะคะจะเจอกันกับทีมสีม่วงนะคะก็คือทีมเฮนส์นั่นเองค่ะ เอาละค่ะก็มารอชมมารอติดตามกันได้เลยนะคะสนุกสุดมันอย่างแน่นอนนะลีกของทางฝั่งอเมริกานั้นดุเดือดจริงๆค่ะ วันนี้ต่ายก็มาบอกตารางการแข่งขันนะคะแล้วก็ทีมที่ชมพู่กับพี่แป้นได้อยู่นะคะว่าเป็นทีมไหนนะแฟนๆก็สามารถติดตามรับชมกันได้เลยค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ